แนวทางการประมาณการรายรับ และการจัดทำงบประมาณรายจ่าย ในการรองรับเงินอุดหนุนทั่วไป เป็นเงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนอาหารเสริมนม ตามแนบท้ายหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่มท 0816.2/ว 5061 ลงวันที่ 18 กรกฎาคม 2565 นะครับ ซึ่งเป็นการ จัดทำประมาณการรายรับ ในเรื่องของเงินอุดหนุนสำหรับอาหารเสริมนมประจำปี 2566 เราลองมาดูในรายละเอียดกันนะครับว่ามีแนวทางอย่างไรนะครับ สำหรับในรายละเอียดเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับ เงินอุดหนุนสำหรับอาหารเสริมนมเนี่ยเขาจะจัดสรรสำหรับเด็กปฐมวัยในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เด็กอนุบาล และเด็กตั้งแต่ประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 นะครับ โดยให้พิจารณาตั้งงบประมาณรองรับในอัตราคนละ 7.37 บาท 37 สตางค์ นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยดังนี้นะครับ โรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพฐเนี่ยจำนวน 260 วัน 2 โรงเรียนสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 260 วัน 3 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดตั้งขึ้นเอง และรับการถ่ายโอนภารกิจจำนวน 260 วัน 4 โรงเรียนสังกัดกรมสามัญศึกษาจำนวน 280 วัน นะครับ ก็ได้แก่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ โรงเรียนศึกษาพิเศษ 5 สถานศึกษาสังกัดกรมการศึกษานอกโรงเรียนจำนวน 280 วัน ก็ได้แก่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนพื้นที่ราบสูง 6 สถานศึกษาสังกัดกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการจำนวน 280 วันนะครับ ก็คือศูนย์รับเลี้ยงเด็กของกรมประชาสงเคราะห์เดิมนั่นเองนะครับ ทีนี้ใน ลักษณะของงบประมาณเนี่ยนะครับ ตั้งในงบดำเนินงาน ตามหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ที่ว1095 ลงวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเป็นหน่วยในการจัดซื้อจัดจ้างให้กับสถานศึกษานะครับ สำหรับอัตราจัดสรรคนละ7บาท37 สตางค์เนี่ยไม่ใช่ราคากลางในการจัดซื้อจัดจ้างอาหารเสริมนมนะครับ เป็นเพียงราคาจัดสรรตามหลักเกณฑ์ที่ได้ทำความตกลงกับสำนักงบประมาณนะครับ และนี่คือแนวทางในการจัดทำ ประมาณการรายรับ ในการจัดทำงบประมาณประจำปี 2566 เกี่ยวกับเงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนอาหารเสริมนมนั่นเอง